ความสวยความงาม เรื่องนี้จริงหรือหลอก 1. การฝึกกั้นหายใจ สามารถชะลอหน้าแก่ก่อนวัยได้จริงหรือ เฉลย จริง โดยการหายใจออกทางปากช้าๆจนสุดลม แล้วหายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆให้เต็มปอด กั้นไว้ระยะหนึ่ง แล้วจึงหายใจออกอย่างช้าๆ ทำแบบนี้วันละ2ครั้ง ครั้งละ 20 นาที จะช่วยชะลอผิวแก่ก่อนวัยและรอยคล้ำได้ 2. การร้องไห้ช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือ เฉลย ไม่จริง แต่การหัวเราะต่างหากที่ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ให้หมดไปได้ดีกว่าอยู่เฉยๆ ได้มากถึง 20% ซึ่งหากได้หัวเราะวันละสัก 10-15 นาที จะช่วยเผาผลาญพลังงานลงได้มากถึง 50 แคลอรี่ 3. กาวตาช้างใช้รักษาส้นเท้าแตกได้จริงหรือ เฉลย จริง เมื่อปิดหนังที่แตกด้วยกาวตาช้าง สิ่งสกปรกจะเข้าไปในรอยแตกไม่ได้ ผิวจะไม่ถูกรบกวน จะมีการซ่อมแซมตนเองขึ้นมา มีการสร้างเซลล์ใหม่ และผลัดเซลล์เก่าออก กาวช้างก็จะหลุดออกไป แต่ห้ามใช้กับคนที่แพ้กาวตาช้างนะคะ 4. การเต้นรำทำให้ผิวสวยได้จริงหรือ เฉลย จริง เพราะการเต้นรำเพียงวันละ 20 นาที ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ กระตุ้นระบบการหายใจ และระบบหมุนเวียนโลหิต ทำให้เลือดลมเดินทั่วผิว ทำให้ผิวสวยสุขภาพดี 5. การใส่กระโปรงสั้นในห้องแอร์เป็นประจำ ทำให้ขาใหญ่ได้จริงหรือ เฉลย จริง เพราะช่วงขาส่วนที่อยู่นอกกระโปรงจะเกิดการสะสมไขมันเป็นพิเศษ เพื่อให้เข้ากับสภาพอากาศ โดยเฉพาะเมื่อผิวแห้ง ผิวหนังเจอความหนาวเย็น ทำให้เกิดเซลลูไลท์ขึ้น จะทำให้ขาใหญ่ ถ้าหากจำเป็นจะต้องใส่กระโปรงสั้นจริงๆ ควรใส่ถุงน่องเพื่อเพิ่มความอบอุ่น หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจและแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆที่เคสจะนำมาแชร์ในตอนต่อไปนะคะ Cate Storytelling สินเสมอและเจอกันค่ะ